ตุ้ม พี่น้องสวัสดีครับผม น้ำลงครับมาน้ำลงน้ำลดนะคลิปนี้พามาดูก็ตกปลา
นี้เลย
หน้าดินครับ เหยื่อลำครับเหยื่อลำ น้ำลงไปเยอะเลยโอ้ตอนแล้วครับไอ้ยา มา
ไม่อยู่แล้วมั้ง
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่อยู่อีก ไม่อยู่
ไม่อยู่อีกอย่า
ตัวเล็กตัวเล็กดึงเล่น
ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กมันตอดเล่น เอาไหมเอาไหม มันจะตอดดีครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บแป๊บ เน่เน่เน่ อะไรอะไรอะไร คือไวแท้
ปลาเล็ก กิน
ตัวเล็กครับ
เล็ก
โอ้ดูทางนู้นขึ้นแล้วปรากฏ
ไม่เยอะปรากฏดูเลย
วางปุ๊บวางปุ๊บโอ้ตอแล้วครับตอแล้วครับ นี่
ไม่
อยู่ไม่อยู่
ดีอะไร
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่อีก
ไอ้ยะ
ไอ้ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่
เอาตัวนั้นน่าจะอยู่ครับ อยู่แน่อยู่แน่ครับอันนั้นสั่นเลยกึกกึกกึกอยู่
ไม่อยู่ตัวนั้น ไม่ยอมอยู่
ยะ ทางนู้นเขาเห็นเขาวัดขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ
นั่งอยู่
ปืด
ไม้เลย
ไม้หรือเปล่า
ไม้ก็ไม้เลย
<laughs> อยู่เลยอันนี้อยู่เลยอยู่แท้
ปลาเลย
ปลาดึงเข้าไม้โอ้อยู่อยู่ครับโอ
ตัว้เล็ก
ยังสู้อยู่อีกติดไม้เมื่อกี้เลย เนาะ เยอะได้ปลานกเขาตัวหนึ่งด้วยครับ
ปลาตัวหนึ่งแล้วเพิ่งมา
เดี๋ยวเพิ่งมาเมื่อกี้นะ
ครับเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ ปลามันตอดดีครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับดึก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 
ยัง ไม่อยู่
ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เอาแล้วครับ
เดี๋ยวมั้ง
มา โอ้มันหลอกเราอีกแล้ว
อยู่ตัวเล็ก
อ๋ออยู่เหรอ
อยู่
อ๋อ
ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็ก
<laughs> เดี๋ยวเอาดึงตามตัวครับตัวเล็กก็ดึงได้หน่อยนึง ตึ๊ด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 อยู่ไหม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 โอ้มาแพ็คคู่หรือเปล่าโอ้ตัวเดียวครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
มาเรื่อยๆครับพี่น้อง วางปุ๊บวางปุ๊บ เอาแล้วโอ้โหตัวนี้ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าไอ้เจ้าโอ้โหหนักหนักหนักสงสัย
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก
ตัวเล็ก
<laughs> คนเชียร์เชียร์ให้ใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้ยโอเคใช้ได้อยู่พี่น้องดูครับ รถยังไม่ทันเสร็จเลยเมื่อกี้ทั้งดึงอีกแล้ว <laughs> โอ้สนุกดีครับปลาหน้าดินพี่น้องปั๊บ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  แต่ช้าตรงใส่เหยื่อนี่แหละครับ ฮึบฮึบฮึบรอบนี้อยู่ครับรอบนี้อยู่แท้เห็นดึง
ระหว่างแหม
อ้าว
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ มีกินสองตัวสามตัว
ปึ๊บ อ้าวอีกตัวหนึ่งครับ แล้วเอาอีกแล้วตอดอีกแล้ว
น้ำไหล
อ๋อ
น้ำไหลกิ้งตัว หัวกิ้ง
เอ้
ใช่
ปลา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 รอบนี้ก็ต้องอยู่ครับดูครับตอดขนาดนี้
ปลา
เพิ่งวางเมื่อกี้เองครับนี่ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อนะอันนี้เหยื่อเก่าเลยโอ้แพ็คคู่ครับแพ็คคู่เย้
ไปปลาทูปลาทู ปลาทูปลาทู
แพ็คคู่เลยครับนี่น่าจะติดทั้ง3ลูกเลย <laughs> มีลูกเบ็ดอยู่3ลูกเลยครับเลย ลูกน้ำหรือปลาตอดไม่รู้หรอกครับตึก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  ปลาเล็กติดหรือเปล่า
ไปกดเหยื่อเลยกันนี่ไปกินเหยื่อไปมั้ง
เห็นมันตึกตึกตึกอยู่
เนอะ
โอ้นู่นฝั่งนู้นนู่นวางปั๊บดึงเลย <laughs> โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับไอ้เหี้ย มาคู่อีกไหมคู่อีกไหมครับคู่ครับคู่ครับคู่คู่โอ้ พี่น้องมาไปคู่2รอบแล้วครับ อาจจะมี3ตัวไหม <laughs> เราลุ้นจักหน่อยหนึ่งที่พี่น้องจะมี3ตัวมาไหม
วันก่อนโดนนั่นสามเด็ดเลยวันก่อนอ่ะ
โอ้มีเคยโดนสามลูกเลย
เคยโดนครับเนี่ยสามพันโดนสามพันเลย
เคยเข้ามาทั้ง3ลูกเลยครับ เอารอลุ้นต่อไป มาพี่น้องจะไวเหมือนเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้วางแป๊บเดียวครับโยนไปแป๊บเดียวปักปักปัก อยู่ที่เบ็ดครับ มาดูน้ำหรือปลาครับตึกตึก เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วน้ำแล้วมั้งครับ
โทษมั้ง
โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับโอ้ เอา อยู่แล้วมั้งนี่หลายรอบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
อยู่ครับแกบอกว่าอยู่
เล็ก
ตัวเล็กครับ อ้าวพี่น้องนี่แหละครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัวหนึ่งครับมาเราลุ้นกันต่อครับ ตุ้มมา ลงไปแล้วลงไปแล้ว ดูดิ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไวมากครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โอ้โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอา อยู่ครับนี่ตึงๆน่าจะอยู่ครับ
อยู่ต่อ
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ครับอ้าวอยู่พี่น้อง เหมือนจะไซส์ใหญ่ เอาใหญ่อยู่ครับไปไทยหรือเปล่าโอ
ไทย้
ไปไทยครับ
ครับ
นี่น่าแหละครับตึงๆนี่ไปไทย พี่น้องมันเด้แบบนี้ <laughs> วางแล้วดึงวางแล้วตอดปั๊บปั๊บปั๊บ นี่มาลุ้นกันอีกพี่น้องมันจะช้าตรงปั้นเหยื่อเนี่ยครับ ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วนะครับ ได้เชียร์อีกไหมได้เชียร์อีกไหม ฮึบฮึบ ยาย นี่น่าจะน้ำครับน่าจะน้ำครับ รอบนี้ช้านิดนึงครับช้านิดนึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะน้ำก็ดึงแปลกๆ
ตัวเล็ก
เป็นตัวเล็กตอดเหรอ
ตัวเล็กแตะกินครับ
ตัวเล็กมันตอด
ตัวใหญ่กิน เล็กแตะกิน
พวกปลาตัวเล็กมันแทะอันนี้ใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ <laughs> ฮึบฮึบฮึบใหญ่หรือยังใหญ่หรือยังใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหเอาแล้วครับซับเลยโอ้โห อยู่ครับอยู่ ตึงแล้วนี่อยู่แหละ โอ้ปลานกเขาครับ
เขาเล็ก นกเล็กนกเล็ก
ปลานกเล็ก นี่นกปลานกเขาพี่น้องตัวเล็ก ปั่นแล้วมากพี่น้องลองเหยื่อเก่าดูบ้างสิมันยังไม่หมดดี จะได้ประหยัดเหยื่อนิดนึงครับ เหยื่อเก่ายังเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมไหม หย่อนไปแล้วครับเอาแล้วครับหย่อนไปแล้วครับ โอ้ อีกอันหนึ่งครับอีกคันหนึ่งครับ กินเร็วจนปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วครับ สงสัยมันไม่เอาเหยื่อเก่าหรือเปล่า
กินอยู่
ตอดอยู่ครับตอดอยู่ครับ
เล็ก
ลงสองคันแล้วครับลงสองคันแล้วจะเป็นยังไง คันไหนจะตอดแรงๆหน่อยครับปึ๊บปึ๊บ โอ้ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้นเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นู้นก็ตอดทางนี้ก็ตอดเอา สองตอดเลยครับโอ้ยดึงแรงนะครับตรงนู้นดึงแรงเอาอยู่ไม่อยู่โอ้ยดูครับดูโกงเลยครับโกง อยู่ไหม
ดู
เอาอยู่ครับ
ปลาขาวเล็ก
โอ้ปลานกเขา
เขาอีกอ่ะเขาเล็ก
นกเขาอีกแล้วครับพี่น้อง
เขาเล็ก
ปลานกเขาครับปลานกเขา ดูครับแป๊บๆผมมาแป๊บๆดูให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าปลามีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน <laughs> ลองดู อย่างนี้ก็สับไปเรื่อยๆครับทั้งวันเลย ตกอย่างนี้ไม่มีเหนื่อยครับ
มีร่ม
<laughs> โอ้ได้ตกตลอดไงไม่ต้องนั่งรอ ไม่มีเหนื่อยครับดีไม่ดีข้าวไม่ได้กินด้วยซ้ำครับ
เอาข้าวห่อมาด้วย
<laughs> ปลาเข้าดีๆไม่ได้กินข้าวกินน้ำหรอก มารอลุ้นต่อครับ
มาจากไหนโมตะกี้ ที่จะดูของเรา
นี
อ่า
่
ก็ดาวที่ชมพู่เนาะ
มา พี่น้องเอามาใส่เหยื่อใหม่แล้วครับ
ก็ไม่ควรหรอก
ตอดแล้วมันหมดครับเมื่อกี้
อะไร บาทประมาณ บาทดูดอก
มา
แม่ร้อยเต้ เคยน้องมันเฮียนยั่วเต้กับสัตว์เลยแต่มันเท่าเฮียน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สาวมือสัตว์โยสัตว์เลยนี่เอาสัตว์ก่อน
เอาตอดแล้วครับตอดแล้วครับตอดแล้วครับ
ต้นอะไรเนี่ย
ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ
เราสวยเรา ตัดเอาใหญ่ไป
มาลุ้นอีกสักรอบหนึ่งครับโอ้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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ใหญ่ มาน่ะมายืมเลยเดิมใหญ่ๆไม่ได้อันนั้นใครเดิมมาออก เรื่องจะเราเหรอ เออ
เอาเอาเอา
โอ้ยมันน่าตึงจัง
เอาเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นแล้วครับเริ่มแรงขึ้นแล้วครับ เอาแล้วครับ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  เอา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 วันนี้แรงครับโอ้มาสามเลยป้ารอบนี้ <laughs>
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ครับอยู่พี่น้องอยู่ ตึงอันนี้อยู่ครับโอ้ปลากระมัง
ตัวเดียว มังกำมังกำมัง
วันนี้ปลากะละมังใหญ่หน่อยครับ <laughs> โอ้เอาพี่น้องมันดีครับสนุกดีครับตกปลานาดินครับ เหยื่อรำครับรำอ่อนไอ้พวกนี้ขนมปัง นะครับก็เป็นบรรยากาศ อีกแนวหนึ่งครับไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับส่วนมากก็จะเป็นตกปลากดตะบานเห อันนี้จะเป็นตกปลาขาวเนาะปลาทั่วไปนะครับเป็นใช้เรือเหยื่อรำ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้
บ้าน
ไปแล้วพี่น้อง
ลอยเอียง